กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง ทาง เอฟ ซี พี่น้อง ถึงขนาดลั่นหลังจากที่ทางคุณแม่แพรวพราวได้โพสต์สิ่งนี้ถึงน้องนาริตะน้องโตเกียวพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ถึงขนาดว่า ขอร้องทางแพรวพราวเลยทีเดียวพี่น้อง เป็นหยังคือขอร้องคุณแพรวพราวเนาะเพิ่นกาอ่าได้คอมเมนต์ในโพสต์ของทางแม่แพรวเนาะหลังจากที่แม่แพรวได้โพสต์ถึงลูกแบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าเมื่อหนูเติบโตเป็นผู้ใหญ่หนูก็คงต้องมีชีวิตของหนู อันนี้ก็คือลงภาพคู่กับน้องนาริตะพี่น้อง แล้วก็บอกว่าในเส้นทางที่หนูเลือกเดิน แต่ณปัจจุบันหนูคือเด็กน้อยของแม่ ที่แม่จะเฝ้าดูแลและทนุถนอมหนูให้ดีที่สุดว่าซั่นว่า รักนะดวงใจของแม่ แล้วก็ทางคุณแม่แพรวพราวเพิ่นกาวงเล็บไว้ละพี่น้องว่าน้องโตเกียวหลับในรถครับนั่นล่ะก็สิมีทาง เอฟ ซี มาถามหาน้องโตเกียวนำพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้องทาง เอฟ ซี เนาะเพิ่นกาได้เห็นภาพดังกล่าวเนาะแล้วก็คอมเมนต์ไว้แบบนี้พี่น้อง ที่บอกว่าอยากให้ทางแม่แพรวนี่บ่ต้องมีแฟนดอกสงสารลูก ให้ลูกโตก่อนว่าซั่นว่าพี่น้องก็สิหมายความว่าอ่าแต่เลียโตนน้องๆและพี่น้องเลียโตนทางน้องนาริตะน้องโตเกียว ก็คืออย่าให้ทางคุณแม่นี่อย่าฟ้าวมีแฟนเถาะประมาณนี้ ให้น้องๆโตซะก่อนว่าซั่นว่าพี่น้อง ให้ลูกโตก่อนแม่ถึงมีแฟนประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องคิดเห็นจังใดพี่น้อง ในส่วนของการที่ต้องรอลูกให้โตก่อนบ่หรือค่อยมีแฟนหรือว่ายังไงพี่น้องกะลองคอมเมนต์ไว้ได้พี่น้อง มีบางคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็บอกว่ากำลังน่ารักอย่าพึ่งแบ่งความรักไปให้ไผเลยว่าซั่นว่า อยู่กับลูกไปนานๆ ใจคนอย่างลึกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า แม่แพ้วทำหน้าที่ของแม่ได้ดีที่สุดแล้วฮักเจ้าเด้อหญิงแกร่งแห่งบ้านเหล็กหินเหล็กไฟว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าก็สิมีในส่วนของคอมเมนต์เนาะเพิ่นก็บอกว่าให้ทางคุณแม่แพ้วพราวนี่ ตักตวงไว้เยอะๆ ตอนที่เขายังเป็นวัยเด็กอยู่ก็คือให้ตักตวงไว้ประมาณนี้พี่น้องมีหลายคนหลายความคิดเห็นล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เว้าถึงว่ามักโมเมนต์แบบนี้มักที่ทางคุณแม่แพรวพราวนี่อยู่กับลูกๆว่าซั่นว่า ชอบโมเมนต์แบบนี้ชอบไปอยู่กับลูกๆ มี เอฟ ซี บางท่านล่ะเพิ่นก็บอกว่า มีเวลาว่างน้องก็เล่นอยู่กับลูกตลอด เพียงแต่ว่าบ่ได้ไลฟ์ให้เบิ่งซื่อๆประมาณนี้พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องก็คือในส่วนของที่ทาง เอฟ ซี เนาะเพิ่นได้เห็นภาพแม่ลูกเนาะพี่น้องเนาะโมเมนต์ที่น่ารักทำเอาแฟนแฟน เอฟ ซี ชื่นใจกันไปตามๆกันพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เว้าถึงนั่นละว่า อยากให้ทางแพรวพราวนี่อยู่กับลูกๆไปก่อน อย่าเพิ่งฟ้าวมีแฟนประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าถ้าสิมีอีหลีก็คือให้ลูกๆใหญ่ซะก่อนประมาณนี้ นั่นล่ะพี่น้อง เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าวนี่เนาะมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้อง ถ้ามีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า